สวัสดีครับ คลิปนี้ระหว่างทดสอบเครื่องให้ลูกค้าเรามาตอบคำถามจากทางบ้านกัน มีคำถามท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า ไฟจากแผงโซล่าเซลล์ที่เข้าเครื่องมาเนี่ยเวลามันชาร์จแบตเต็มแล้ว ไม่มีภาระโหลดแล้ว ไฟจากแผงโซล่าเซลล์มันหายไปไหน และมันจะเป็นอะไรไหมมีผลเสียไหมนะครับ หลายคนถามมาเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้เปรียบเทียบเหมือนเติมน้ำเข้าถัง และก็มีเช็ควาล์วอยู่ด้วย มีวาล์วอัตโนมัติอยู่ด้วย เวลาเราเติมน้ำเข้าถังถังเต็มปุ๊บเช็ควาล์วตัวนี้มันก็จะปิดวาล์วน้ำก็หยุดไหล มันก็แค่นั้นเองนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เหมือนกัน เวลาเราชาร์จ Battery เต็มแล้ว มันก็เต็มตามค่าที่เราตั้งไว้นั่นแหละ เมื่อแรงดัน Battery ถึงค่าที่เราตั้งไว้แล้ว กระแสก็จะหยุดไหล มันก็เหมือนเราถอดสาย พี วี ออก ก็ปล่อยโล่งไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นโวลต์ลอยไปก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ กระแสมันก็จะเดินตามภาระโหลดเท่านั้น เมื่อไม่มีโหลดมันก็เหมือนเราชักสาย พี วี ออกปล่อยโล่งไว้อย่างนั้นก็เป็นโวลต์ลอยแค่นั้นเองนะครับ แบตจะล้นไหมพลังงานจะเกินไหมมันขึ้นอยู่กับการเราตั้งค่าว่าตั้งค่าชาร์จเต็มที่เท่าไหร่ เมื่อมันถึงตามที่เราตั้งค่าไว้ มันก็หยุดอยู่แค่นั้นนั่นเองนะครับ